สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องบอกว่า ขอบคุณนะครับท่านผู้ใจบุญนะครับที่เสียสละนะครับ ถือว่าประเทศไทยเรานะครับยังไม่แล้งน้ำใจนะครับ หลายๆท่านก็อันจริงก็อันนี้คือ คนที่ไม่สะดวกนะครับแค่ร่วมอนุโมทนาบุญกับแชร์คลิปนี่ผมว่าก็โอเคแล้วครับนะไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับเพราะว่าการทำนะครับมันจะต้องมาจาก ตัวเราก็ต้องพร้อมด้วยนะครับถ้าตัวเราไม่พร้อมเราไปทำให้เรา มีความเดือดร้อนเนี่ยนี่ก็อย่าทำบุญนะครับ ต้องทำในขณะที่ตัวเราเองก็พร้อมด้วยนะครับก็แต่ท่านไหนที่ทำมาแล้วผมก็ขอบพระคุณมากนะครับก็ในคลิปเมื่อวานเราก็แจ้งไปแล้วนะครับว่าเราได้ยอด นะครับที่บริจาคไปแล้วด้วยนะครับทั้งหมดนะครับ 113,388 นะครับ สำหรับวันนี้มียอดมาเพิ่มนะครับแล้วก็ พระนะครับที่เป็นของท่านอุทัยนะมีคนแจ้งยอดจองมาแล้วนะครับ อยู่ที่ 300,000 บาทนะครับแต่ว่าก็คราวนี้ก็เหลือ ดูนะครับว่าท่านจะทำบุญไปที่ไหนอย่างไรก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมนะครับจะขึ้นรายชื่อนะครับท่านที่ได้ทำบุญเพิ่มเติมมานะครับแล้วก็ จะได้สิทธิ์ในการ อบรมนะครับส่วนลด 5,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเชิญชมรายชื่อนะครับต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งครับ คุณชัยวัฒน์นะครับ500 บาทนะครับวัดบางน้ำชนนะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำบุญเรื่องของเมรุเผาศพนะครับ คุณ นุพันธ์นะครับธาระพุทธ500 บาทมูลนิธิ CU Enterprise นะครับก็สนับสนุนเรื่องวัคซีนนะครับให้ทางจุฬานะครับ คุณวิทยาพันเพ็งนะครับสมทบทุนจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับ 1,000 บาทครับ คุณแสงทองนะครับ วัดบางน้ำชน500 บาทครับ คุณนันนภัส บริจาคให้มูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร จำนวนเงิน500 บาท นะครับ เป็นโครงการระดมทุนผลิตเครื่องจ่ายออกซิเจน ช่วยต่อลมหายใจครับ คุณ จักรพลพัฒน์ผลสวัย บริจาคเงินบำรุงโรงพยาบาลสงฆ์จำนวน 1,000 บาทครับ คุณอภิชาติ บริจาคให้วัดบางน้ำชน500 บาทครับ ร้อยตำรวจตรีชเวงดาวจันอัดบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา 1,000 บาทครับ คุณณัฐพงษ์พยัคฆ์สิรินะครับบริจาค 1,000 บาทให้กับมูลนิธิ CU Enterprise นะครับก็คือสนับสนุนเรื่องการ ผลิตวัคซีนนะครับของจุฬานะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนครับ สำหรับ น้ำใจนะครับที่ท่านได้ มอบให้กับคนไทยนะครับโดยผ่าน รายการของเราเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับขอบคุณทุกท่านมากครับ ครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ได้เอ่ยนามไปแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ท่านจะได้นี่เป็นตัวอย่างบัตรนะครับของจริงก็จะมีสมาร์ทการ์ดนะครับก็นี่นะครับก็จะมีเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับก็จะมีรูปพระนะครับแล้วก็มีQR code ที่สามารถสแกนได้นะครับก็ ท่านที่เข้ามาอบรมนะครับนอกจากจะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆแล้วเนี่ยก็ยังจะได้บัตรสมาชิกนะครับโดยบัตรนะครับนี่นะครับก็จะมีรูปพระนะครับนี่ชัดเจนนะครับไปดูนะครับใกล้ๆนะครับนี่ แล้วก็จะมีชื่อขึ้นให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับซึ่งบัตรสมาชิกเนี่ยนะครับ ท่านจะสามารถ นำพระส่วนตัวของท่านเองเนี่ยนะครับ ใส่ฐานข้อมูลเหมือนที่ผมเคยทำในคลิปก่อนหน้านี้ให้ดูแล้ว อยู่ในนี้ครับ เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีเรื่องของการประเมินคะแนนเท่านั้นเองนะครับแต่จะมีรายละเอียดของ DNA พระทั้งหมดนะครับทุกจุดทุกมุมนะครับทุกการสแกนค่าเฉลี่ย นะครับการวัด density การวัดทุกรูปแบบนะครับจะเป็นฐานข้อมูลที่เก็บไว้ในนี้ครับ นั่นหมายความว่าในบัตรสมาชิกเนี่ยนะครับ พระของสมาชิกที่มีอยู่นะครับ ก็ จะมีฐานข้อมูล วันหนึ่งเนี่ยนะครับท่านมีลูกมีบุตรหลานไปลูกท่านก็จะเห็นได้ว่าพระองค์นี้ใช่องค์เดียวกับที่ คุณพ่อเคยไปตรวจไว้ไหมสแกนออกมาครับเข้าไปดูฐานข้อมูลรูปนี้ใช่มีจุดตรงนั้นตรงนี้ใช่ มีค่าต่างๆนานานะครับซึ่ง เราออกเป็นมาตรฐานแล้วเนี่ยนะครับท่านก็อิงจากตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะทำเป็นฐานข้อมูลอ้างอิงไว้ให้นะครับ คราวนี้วันนี้ครับวันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับคือเป็นวันอาสาฬหบูชานะครับขึ้น15ค่ำเดือน8นะครับความสำคัญก็คือ เป็นวันที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ พุทธเจ้าแสดงธรรม มาจากกัปปวัตตนสูตรนะครับ ธรรมที่แสดงขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ แต่ว่าอยู่ในภัทรกัปนะครับมีบางท่านบอกว่ามีหลายกัปแล้วนะครับแล้วก็ไม่นับปัจเจกพุทธะนะครับ ได้แสดงธรรมขึ้นมาครับโดยที่มีปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะครับประกอบด้วยอัญญาโกณฑัญญะวัปปะอัสสชิมหานามะภัททิยะ นะทั้ง5คนนี้นะครับ ก็ติดตามพระพุทธเจ้า มาตั้งแต่ท่าน บำเพ็ญทุกขกิริยาครับตั้งแต่ นะครับเรียนรู้นะครับ หลักการปฏิบัตินะครับ เพื่อความหลุดพ้นนะครับด้วยการ ทรมานตนนะครับซึ่ง เรียนจากทั้ง อาราระดาบทอุทกดาบสนะครับ แต่ว่าเมื่อบรรลุธรรมไปแล้วเนี่ยนะครับ ท่านอาจารย์ก็ไม่อยู่แล้วก็นึกถึงผู้ที่เคยร่วมติดตามกันมาเพียงแต่ว่าปัญจวัคคีย์ทั้ง5เนี่ย ถอนตัวออกนะครับเมื่อวันที่พระเจ้าเลือกที่จะ ฉันข้าวบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยต่อไปเนี่ยร่างกายเนี่ยซึ่งเป็นฐานสำคัญนะครับธาตุสี่เนี่ย ร่างกายเนี่ยอยู่ในธาตุดินนะครับ ธาตุดินพังไปแล้วเนี่ยทุกอย่างก็พังหมดนะครับ ถ้าร่างกายพังเนี่ยนะครับก็ ไม่มีอะไรที่จะให้ไปเรียนรู้แล้วครับสมองอะไรไม่มีแล้วที่จะไปค้นคิดในการปฏิบัติธรรม เช่นวันนี้เนี่ยก็จะเป็น วันที่ท่านได้แสดงธรรมนะครับซึ่ง นะครับจริงๆแล้วมีพระสมเด็จที่เป็นปางปฐมเทศนานะครับก็จะเป็นปางที่ยกมือขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีรูปให้ดูนะครับ มีศิลปะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปะคุปตะนะครับศิลปะของอินเดียนะครับเมื่อประมาณ ปีพุทธศักราช800 ถึง 1,000 กว่าๆนะครับก็มีการสร้างพุทธรูปนะครับที่เป็นปาง นะครับ ปฐมเทศนานะครับ มือที่ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งที่กดเป็นวงกลมนี่ก็คือธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะครับกงล้อแห่งธรรม ได้เคลื่อนแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆนิ้วทั้ง3ที่เหลือนะครับ ส่วนอันนี้ไม่ได้เขียนนะส่วนตัวผมเองผมก็มองว่าวันนี้เป็นวันที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยครบนะครับโดยที่ผู้ที่เห็นดวงตาเห็นธรรมเป็นคนแรกก็คือ ท่านอัญญาโกณฑัญญะนะครับบวชด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา โดยเนื้อหาสำคัญของวันนี้นะครับพระเจ้าท่านตรัสรู้ อริยสัจสี่นะครับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสี่ข้อนี้ใน ธรรมะที่สมเด็จพระอาจารย์โตเทศก็ได้ยกอริยสัจสี่ขึ้นมาเช่นเดียวกันครับ ทั้งหมดนะครับ เป็นกฎของธรรมชาติเป็นความจริงครับ สรรพสิ่งทุกอย่างนะครับไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่สามารถคงอยู่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับทั้งหมดก็เป็นทุกข์นะครับเป็นสภาพที่ทนได้ยากสภาพที่มันไม่อยู่นิ่งนะครับ สมุทัยนะครับเหตุแห่งทุกข์ สิ่งที่เราเห็นทุกวันนี้ย่อมมีเหตุ จึงมีผลนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ เราเป็น สถานการณ์ที่เสี่ยงต่อโควิด เราก็ต้องไปดูว่าเหตุที่จะก่อให้เกิดความทุกข์ได้เนี่ยคืออะไร ปิดเหตุเหล่านั้นให้มากที่สุดครับ แม้ว่าผมเองก็พูดตรงๆผมเองก็เคยสัมผัส กับผู้ที่ติดแต่เราก็ต้องพยายามทำไมครับ ให้เหตุของการก่อให้เกิด โรคมีให้น้อยที่สุด ทุกข์สมุทัยนิโรธนะครับความดับทุกข์ ความดับทุกข์มรรค เคยมีพราหมณ์ถามพระพุทธเจ้าว่า ศาสนาพระองค์นั้นแตกต่างกับศาสนาอื่นอย่างไรในยุคนั้น ท่านก็บอกว่า ในคำสอนอื่นนั้นไม่มีมรรคที่มีองค์8มรรค8นั้น ก็คือทางมรรคนี่แปลว่าทาง ที่จะไปสู่ความดับทุกข์ โดยทางที่ว่านั้นเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง ไม่ สุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่ง ไม่เสพสุขสบายจนเกินไป ไม่ทุกข์ทรมานจนเกินไป ทั้งหมดนี้เนี่ยมีอยู่ในพระ พิมพ์สมเด็จด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ที่เป็น ปาง บำเพ็ญทุกขกิริยานะครับก็คือเป็นปาง ที่เป็นพิมพ์ ที่เราเรียกว่าพิมพ์หูบายสีฐาน7ชั้นนะครับที่วัดชโย นั่นก็ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามรรคมีองค์8เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญและเป็นทางสำคัญของชาวพุทธเรา การนับถือศาสนาพุทธไม่ได้เป็นเพียงแค่ นับถือแต่รูปนะครับท่านได้บอกเราว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่สำคัญมากนะครับและกงล้อแห่งธรรมก็ยังเคลื่อนอยู่แม้แต่ในพระสมเด็จเองนะครับก็มีพิมพ์จริงๆมีพิมพ์ปฐมเทศนาด้วยนะครับผม เสียดายหาไม่เจอนะครับแต่ว่าวันนี้ที่จะมาดูกันเนี่ยก็คือเป็นพิมพ์แสดงธรรม ซึ่งจะมีมือนะครับจริงๆจะมีพระที่มีลักษณะเดียวกันที่เป็นสองข้างครับก็จะชูนิ้วแบบนี้นะครับก็คือเนี่ยกงล้อแห่งธรรมนะครับ นั่นเป็นปางแสดงธรรม ปางแสดงธรรมเทศนาเพราะฉะนั้นเนี่ย คติเตือนใจเราคือให้เอาธรรมนำทางนะครับ แม้ว่าเราจะนับถือพระพิมพ์ และผมก็เชื่อมั่นว่าสมเด็จพระจารย์โตเองเนี่ยท่านก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีพระสมเด็จเป็นพุทธานุสตินะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูพิมพ์แสดงธรรมนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์แสดงธรรมด้วยแล้วก็ ให้ท่านได้รำลึกถึงธรรมจักรกัปปวัตนสูตร นึกถึงสิ่งที่ท่านได้เทศนะครับมัชฌิมาปฏิปทา การเดินทางสายกลาง เดินทางสายกลางไม่ได้ขี้เกียจครับ เพราะว่าในมรรคมีองค์8นั้น ก็มีพูดถึง ความเพียรนะครับ จริงๆแล้วในตัวมรรคมีองค์8ก็แบ่งออกเป็นทั้งศีลสมาธิปัญญานะครับ เราลองมาดูกันว่ามรรคมีองค์8นั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง การเริ่มต้นด้วยมรรคมีองค์8ซึ่งเป็นทางดับทุกข์นะครับ จริงๆแล้วสามารถใช้ได้ทั้งหมดครับแม้แต่การดูพระสมเด็จเราก็เช่นเดียวกันครับใช้ได้กับชีวิตเพราะอะไรครับเพราะทางแห่งการดับทุกข์เนี่ยนั่นคือครอบคลุมทั้งหมดนะครับ นี่คือธรรมะสัมมาพุทธเจ้านะครับเริ่มด้วยสัมมาทิฏฐิครับความเห็นชอบครับสัมมาทิฏฐิคือต้องตั้งต้นครับถ้าเกิดมิจฉาทิฏฐิปุ๊บเนี่ย มันผิดเราก็ผิดหลงกันไปเลยครับเขาต้องบอกว่าตั้งต้นตัวนี้สำคัญนะครับความเห็นชอบเห็นถูกต้องเห็นได้ถูกต้องนะต่อมานะครับ สัมมาสังกัปปะนะครับดำริชอบนะครับ เห็นชอบคิดชอบอันนี้ก็คือเหมือนเป็นหางเสือเรือเลยนะครับที่ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับทุกอย่างมันถึงจะตามมาได้ถูกต้องนะครับ สัมมาวาจาครับวาจาชอบนะครับวาจาถูกต้องนะครับ อันนี้มันก็จะกระจายออกได้หมดแล้วครับว่าพูดแบบไหนนะครับที่ไม่ดีนะครับพูดส่อเสียดไม่ดีนะครับพูดเพ้อเจ้อไม่ดีนะครับ มันก็จะมีหลักการพูดอยู่พูดโกหกไม่ดีนะครับ งั้นเราก็ต้องมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจานะครับ ต่อมาครับสัมมากัมมันตะนะครับก็คือการกระทำชอบนะครับ การกระทำชอบนะครับการกระทำที่ถูกต้องนะครับ สัมมาอาชีวะนะครับการงานชอบ นะครับเลี้ยงชีพชอบ หมายความว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรอาชีพอะไรก็มีจรรยาบรรณในอาชีพนั้นทำที่ถูกต้องนะครับอาชีพที่พระเจ้า ไม่ทำก็มีครับเยอะแยะนะครับ ยิ่งอาชีพที่เป็นเรื่องการฆ่าอะไรเงี้ยก็มีอยู่นะครับ สัมมาวายามะความเพียรชอบถึงบอกครับว่าทางสายกลางเนี่ยไม่ได้พูดถึงขี้เกียจมีเรื่องของความเพียรนะครับ สัมมาสตินะครับ ก็เป็นระลึกชอบ สัมมาสมาธินะครับก็มีสมาธิชอบตั้งมั่นนะครับฉะนั้นทางที่จะไปสู่ความดับทุกข์ได้เนี่ยนะครับ มีอยู่8ทาง เริ่มต้นแต่ละหัวข้อดูเหมือนไม่ยากแต่เมื่อลงรายละเอียด ถ้าปฏิบัติก็ไม่ได้ยากมากค่อยๆทำไปค่อยๆขัดเกลาไป นะครับไม่มีสูตรสำเร็จครับแต่ต้องปฏิบัติต้องขัดเกลาเพราะฉะนั้นเนี่ย พระสมเด็จปางแสดงธรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวถ้าหาปางปฐมเทศนาเจอก็จะมาครับ ผมเชื่อว่าการสร้างเนี่ยเป็นสร้างให้เราได้รำลึก ถึงพระธรรม และโดยเฉพาะสัญลักษณ์นะครับที่ว่าด้วย ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะครับกงล้อแห่งธรรมได้เคลื่อนที่แล้ว นะครับได้เคลื่อนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยได้หมุนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกงล้อแห่งธรรมเนี่ยหมุนต่อด้วยธรรม แล้วก็ส่งต่อไปยังพุทธบริษัทโดยที่มีองค์ประกอบ3ก็คือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้เกิดขึ้นแล้วในวันนี้นะครับวันอาสาฬหบูชานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรารำลึกถึงธรรมะของพุทธเจ้า รำลึกถึงสมเด็จพระจารย์โตด้วยนะครับแล้วเราก็ไปดูภาพพิมพ์นี้กันครับ
นะครับลักษณะพิมพ์นะครับก็จะเป็น ลักษณะในนี้ก็คือจรดซุ้มมีซุ้มเหมือนกันครับแล้วก็เนื้อผ้านะครับออกไปทางแตกลายสังคโลกด้วยนะครับเห็นไหมข้างใน นะครับ แล้วก็ปนกับเนื้อแตกลายงาด้วยนะครับสีเนี่ยออกไปทางสีงาช้างนะครับ สัญลักษณ์นี่เห็นไหมฮะธรรมจักรนะครับ จริงๆปางแสดงธรรมเนี่ยที่ ใช้มือทั้งสองข้างมีนะครับเดี๋ยว เอารูปขึ้นเทียบให้ดูนะครับ มีอยู่นะครับดูที่รูปนะครับฐานเหมือนกันครับมีฐานบัวแข้ง ฐานแข้งสิงห์นะครับแล้วก็ฐานเขียงนะครับ ลักษณะของพิมพ์พระนะครับ นี่เราก็เห็นได้ว่ามีกรอบกระจกนะครับ เพราะฉะนั้นพอมีกรอบกระจกปุ๊บเราก็ทราบได้แล้วครับว่าลักษณะนี้แล้วจริงผิวด้วยนะครับก็คือ ต้องหลัง2408 2409มาแล้วครับที่เป็นยุคที่พัฒนานะครับ เนื้อก็มีความมันวาวนะครับรู้ได้ว่าเป็นปูนน้ำมันนะครับคือมีการผสมน้ำมันตังอิ๋วด้วยนะครับแล้วก็วาวนี่เวลาเราดูกล้องกำลังสูงเนี่ยเราก็จะพบว่ามีลักษณะของเป็นแคลไซต์บางๆครับแต่ดูผิวนะครับนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็ยังคง คอนเซปต์นะครับก็คือ องค์พระนะครับจะอยู่เหนือซุ้มนะครับ เห็นไหมฮะ เล็กน้อยนะครับแล้วก็มาที่ซุ้ม แล้วก็มาที่ผนังนอกซุ้มนะครับลำดับความสูงนะครับ1 2 3แล้วก็มา4นะครับข้างในนะฮะ มีมิติอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูภาพขยายกำลังสูงครับเวลาเห็นเราก็นึกถึงพุทธเจ้านะครับ ในการแสดงธรรมนะครับให้รู้ว่าพระพิมพ์นี้นะครับเราได้ระลึกถึงพระธรรมนะครับ ของแม่เหล็กแรงสูงนะครับ นะครับก็มีแร่เหล็กผสมอยู่ด้วยนะครับ
ครับพอดูกล้องขยายกำลังสูงนะครับ เราก็จะพบนะครับอันนี้ก็ ดูถ้าเนื้อจริงๆเราเห็นเป็นก้อนอยู่นะครับแต่ว่ามีผิวพระปกคลุม ข้างในองค์พระนะครับแตกลายสังคโลกนะครับเนื้อมีความหนึกนะครับเห็นไหมฮะ มีความหนึกนุ่มด้วยนะครับ ผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นปูนนะครับ แล้วก็รอยแยกนะครับรอยยุบย่นนะครับจะเห็นได้ชัดนะครับการหดของซุ้มนะครับ รอยตรงอย่างเงี้ยครับก็คือเขาเรียกว่าแตกลายงานะครับ แต่ว่าด้านในเนี่ยอะไรเห็นไหมเราก็จะเห็นกลุ่มที่เป็นแตกลายสังคโลกนะครับ พระนะครับเนื้อสวยมากนะครับ มีแร่โลหะอยู่นะครับเนี่ยซุ้มก็จะมี การหดเหี่ยวยุบย่นนะครับครบพระกำแพงนะครับ นะครับรอยแตกแล้วนี่ก็มีกลุ่มแคลไซต์ขึ้นมาแทนที่เนื้อแล้วด้วยนะครับ ผงวิเศษนะครับ เราดูไปก็เพลินดีนะครับสวย เนี่ยนะครับกลุ่มหินเขียวหยกนะครับ เล็กๆนะครับเนื้อนี่บริเวณนิ้วมือนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อพระสวยงามมากนะครับ พระกำแพงนะครับ ตำแหน่งนี้ก็จะมีความมันวาวเหมือนกระดูกเลยไหมฮะนี่คือเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เราก็ ค่อยๆดูนะครับ นี่นะครับดูด้านหลังบ้างครับ วิธีการที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเราใช้กล้องขยายกำลังสูงนะครับดูนะครับยิ่งซูมเยอะๆเนี่ยนะครับเนื้อจะไม่แตกนะครับความหนึกเนี่ยแต่สิ่งที่เราจะเห็นก็คือจะเหมือนกับพื้นหินอ่อนอันนี้คือ ในพระที่ทำมาใหม่เราจะไม่เจอนะครับเห็นไหม แล้วก็นอกจากจะเหมือนหินอ่อนแล้วเนี่ยเราจะเห็นเหมือนแผ่นฟิล์มวาวบางๆก็คือเป็นแคลไซต์บางๆที่เป็นธรรมชาตินะครับซึ่งอันนี้มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นมองด้วยการสะท้อนแสงก็จะเห็นอีกแบบหนึ่ง แต่ผิวเนี่ยจะเหมือนกับหินอ่อนเลยครับ นี่นะครับที่เราเห็น ก็เป็นลักษณะเหมือนเกิดความหนึกนะครับจะไม่เป็นผงนะครับ จะไม่ละเอียด แต่ว่าจะเห็นยังคงเป็นเนื้อเดียวอยู่อันนี้ก็คือลักษณะธรรมชาติที่ผ่านเวลานะครับเนื้อก็เป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับมันพื้นหินอ่อนนะครับสวยงามนะครับ ก็จะเป็นธรรมชาติของ พระองค์นี้นะครับนี่แล้วก็นี่ขยายกำลังขยายสูงมากแล้วนะครับ เราก็เห็นว่าใต้ผิวลงไปเนี่ยครับที่ถูกปกคลุมไปแล้วเนี่ยก็มีกลุ่มที่เป็นหินเขียวอยู่นะครับ นี่ก็เป็นแร่เหล็กนะครับ สีดำนะครับจริงๆเนี่ย นี่สะท้อนแสงนะครับ ก็ในโบราณว่าก็ว่าเป็นเหล็กไหลแต่เหล็กไหล ในคติความเชื่อเราครับมันมีหลายแบบครับที่เกิดเองโดยธรรมชาติ นะครับกับที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกได้พิธีก็อีกอย่างหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นแร่โลหะนะครับที่มีสีเขียววาวนะครับ บ้างก็ว่าเป็นเหล็กไหลปีกแมงทับนะครับ ค่อยดูนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็สวยงามนะครับ
ครับแล้วกลับมาพบกับเก็บพระสมเด็จตามตำราใหม่นะครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับที่จะอบรมนะครับก็ทำบุญด้วยนะครับก็500 บาทนะครับที่ใดก็ได้นะครับที่ท่าน อยากจะทำและท่านศรัทธานะครับ ได้หมดครับแล้วก็แจ้งใบเสร็จมานะครับเข้าไปดูในเพจนะครับเก็บพระสมเด็จตามตำราครับ นะครับดูรายละเอียดในนั้นนะครับ แล้วก็เตรียมติดตามนะครับก็อาจจะมีพระท่านไหนที่ พอจะเป็นไปได้ผมจะขึ้นรูปไว้และท่านก็ทำบุญตรงก็ติดต่อผู้ประสานงานเองนะครับก็ช่วยกันครับทุกมุมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ